สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจะพาพวกเรามานะคะลองทำโจทย์นะคะการบวกลบคูณและหารนะคะในข้อเดียวกันรวมไปถึงนะคะการใช้ความรู้ในเรื่องของค่าสัมบูรณ์นะคะมาอยู่ในข้อเดียวกันนะคะเดี๋ยวลองมาดูโจทย์กันนะคะ พวกเราลองอ่านนะคะ ลบนะคะ ลบ ค่าสัมบูรณ์ของลบ7บวกในวงเล็บนะคะลบ3บวกลบ2นะคะ อันนี้จะเป็นการนำองค์ความรู้ที่มีนะคะที่เราเรียนบวกลบนะคะจำนวนเต็มคูณหารจำนวนเต็มรวมไปถึงนะคะในเรื่องของค่าสัมบูรณ์มาใช้งานนะคะ ถ้าใครที่ advance แล้วมองปั๊บอาจจะตอบได้เลยนะคะแต่ถ้าใครยังมองแล้วยังหาคำตอบไม่ได้หรือกลัวจะผิดพลาดเราค่อยๆระลึกสิ่งที่เราเรียนมาแล้วค่อยๆทำตามขั้นตอนหรือถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะนักเรียนนะคะสามารถกลับไปดูคลิปสอนก่อนหน้าของครูได้นะคะในเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนเต็มนะคะ โอเคนะคะครูจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกเราทำในวงเล็บก่อนก็ได้นะคะ แล้วสิ่งอื่นที่ทำได้เราทำไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ โอเคในวงเล็บนะคะ นักเรียนดูเป็นการบวกลบจำนวนเต็มใช่ไหมคะ เราจะพิจารณากันอยู่2อย่างคือ พิจารณาว่าเครื่องหมายระหว่างตัวเลขนะคะเป็น1เครื่องหมายหรือ2เครื่องหมายถ้า2เครื่องหมายต้องสลายข้อนี้กี่เครื่องหมายคะ2เครื่องหมายค่ะบวกเจอลบนะคะกลายเป็นอะไรคะกลายเป็นลบค่ะดังนั้นในวงเล็บนี้นะคะลบ3ด้านหน้ายังอยู่บวกเจอลบกลายเป็นอะไรคะกลายเป็นลบค่ะโอเคพอเป็นเครื่องหมายระหว่างตัวเลขเป็นเครื่องหมายเดียวแล้วเราก็พิจารณาเลยค่ะลบคือการติดหนี้บวกคือการมีเงินไปใช้หนี้ทีนี้ครูจะพาพวกเราทำพร้อมกันไปทีละบรรทัดเลยนะคะทีนี้มาดูค่ะลบ ค่าสัมบูรณ์ของลบ7เราทราบอยู่แล้วค่ะคือค่าสัมบูรณ์คือระยะทางระหว่างตัวเลขนั้นกับ0เพราะฉะนั้นระยะทางจึงไม่มีสิทธิ์ติดลบเพราะนั้นตัวเลขทุกตัวที่เข้าไปอยู่ในค่าสัมบูรณ์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า absolute หรือ ab นะคะ ค่าที่ออกมาจะเป็นบวกเสมอเพราะเป็นระยะทางระหว่างตัวนั้นกับ0โอเคไหมคะเพราะนั้นค่าสัมบูรณ์ของลบ7คือเท่าไหร่คะ คือ7ค่ะบวกตรงนี้ก็ บวกค่ะส่วนลบด้านหน้าไม่เกี่ยวนะคะไม่ได้อยู่ในค่าสัมบูรณ์ก็ต้องเอามาค่ะไม่กลายเป็นบวกนะดังนั้นจะได้เป็นลบ7บวกในวงเล็บลบ3ลบ2ทีนี้เราก็ทำทีละขั้นตอนไปอีกเรื่อยๆค่ะโอเคครูเขียนเท่ากับแล้วกันเนาะเท่ากับมา ลบ7ยังอยู่ไว้ก่อนก็ได้เราจะทำในวงเล็บก่อนเนาะติดหนี้แล้วไปติดหนี้อีกหนี้จาก3บาท หนี้เพิ่มอีก2บาทเป็นหนี้เท่าไหร่คะเป็น5บาทวงเล็บหายไป นะคะเหลือลบ7กับ5นะคะลบ7บวก5พิจารณาเลยค่ะเครื่องหมายระหว่างตัวเลขเป็นเครื่องหมายเดียวแล้วไปติดหนี้อยู่7บาท ตอนนี้มีเงินอยู่ในกระเป๋า5บาทจะเอาไปใช้หนี้นะคะใช้หมดไปแล้วแต่หนี้ยังไม่หมดนะคะเหลือหนี้อยู่เท่าไหร่คะ2บาทดังนั้นข้อนี้ตอบลบ2ค่ะ สำหรับตัวอย่างที่1เนาะ โอเคทีนี้มาดูตัวอย่างที่2ค่ะ เราจะตั้งโจทย์กันสดๆเลยเนาะตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2ลบอะไรดีคะ ลบ5ส่วน2เอาเศษส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจริงๆก็แค่เอาความรู้เรื่องเศษส่วนเข้ามาใช้งานนะคะ ลบเศษ5ส่วน2นะคะ คูณกับอะไรดี คูณกับ อะไรดีคะคูณกับ ค่าสัมบูรณ์ของลบ4นะคะ แล้วก็บวกนะคะ เอาอะไรดีเอาหารดีกว่าเนาะ ครูจะวงเล็บนะคะอันนี้เป็นวงเล็บใหญ่เนาะ วงเล็บใหญ่นะคะค่าสมบูรณ์ของลบ4หารด้วยนะคะ ลบ2แล้วกัน สำหรับข้อนี้ นะคะ จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะ วิธีทำค่ะเหมือนเดิม อะไรทำกันได้เราทำกันก่อนอันไหนต้องแปลงเครื่องหมายแปลงก่อนอันไหนต้องพิจารณาค่อยๆพิจารณานะคะทีนี้จะเป็นการ คูณกับหาร อยู่ด้วยกัน ใช่ไหม อ่ะครูเป็นอย่างนี้ดีกว่าข้างหน้าครูขอเอาเป็น1ได้ไหมคะเพราะนั้นโจทย์ข้อนี้จะเป็น1ลบ ลบเศษ5ส่วน2คูณในวงเล็บ ค่าสมบูรณ์ของลบ4หารด้วย ลบ2อันไหนก็ทำกันได้ก็ทำไปเลยในครั้งเดียวก็ได้นะคะแล้วเขียนไล่ลงมาทีละบรรทัด นะคะโอเคทีนี้ครูจะไล่ทำเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายระหว่างตัวเลขค่ะ ครูขอใส่วงเล็บให้ไปแล้วกันเนาะ โอเคนะคะใส่วงเล็บจะได้เห็นภาพชัดขึ้นไม่เกิดความสับสนนะคะถ้าไม่ใส่วงเล็บมันก็จะมีกรณีที่จะทำเครื่องหมายไหนก่อนอันนี้ครูมีคลิปที่เคยสอนนะคะนักเรียนไปดูนะคะในกรณีตัวเลขที่ดำเนินการไปแล้ว บวกลบคูณหารกันแต่ไม่มีวงเล็บเลยนะคะเราจะดำเนินการด้วยเครื่องหมายไหนก่อนมีคลิปก่อนหน้านะคะแต่ถ้าครูใส่วงเล็บเข้าไปแล้วนักเรียนก็ จัดการทำในแต่ละวงเล็บนะคะแล้วค่อยมาดำเนินการด้วยเครื่องหมายต่างๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะครูใส่วงเล็บให้แล้วกันเนาะจะได้ไม่เป็นการสับสนนะคะเพราะนั้นวงเล็บนะคะ1ลบลบ5ส่วน2นะคะวงเล็บปิดคูณด้วยวงเล็บนะคะค่าสัมบูรณ์ของลบ4หารด้วยลบ2เราทำในวงเล็บนี้ก่อนเลยค่ะ ลบลบกลายเป็นบวกนะคะก็เป็น1บวกเศษ5ส่วน2วงเล็บไว้ค่ะ บวกด้วย นะคะ วงเล็บนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ ลบ4เราบอกว่าค่าสัมบูรณ์คือระยะทางระหว่างจำนวนนั้นกับตัวเลข จำนวนนั้นกับตัวเลข0ใช่ไหมคะเราเดินทางที่0ค่ะเดินทางลงไปฝั่งลบ4หน่วย นะคะเดินไป4หน่วยนะคะเพราะนั้นค่าสัมบูรณ์ของลบ4ก็คือ4ค่ะ4วงเล็บ หารด้วยลบ2นะคะทำทีละวงเล็บค่ะอันนี้เป็นการบวกเศษส่วนธรรมดาเลยนะคะการไม่เขียนส่วนคือมีส่วนเป็นอะไรคะ มีส่วนเป็น1อันนี้เป็นการบวกเศษส่วนของป.6 นะคะ1ส่วน1นะคะส่วนเป็น1เราต้องทำส่วนให้เหมือนกันนำอะไรคะนำเศษ2ส่วน2มาคูณนะคะ เพื่อให้ส่วนเป็น2นะคะฝั่งนี้เราก็บวกไว้ใส่วงเล็บใหญ่ปิดครอบนะคะ4หารด้วยลบ2หารคูณเราจะดูที่เครื่องหมายหน้าตัวเลขค่ะ แล้วก็คูณหารกันปกติ4เป็นบวกแล้วหารด้วยตัวลบเครื่องหมายต่างกันหารกันคำตอบติดลบตัวเลขหารกันปกติ2อะไรได้4 2 2เป็น4ทีนี้เราก็มาไล่ทำตัวข้างหน้าค่ะเราเอาเศษ2ส่วน2มาคูณค่ะเพื่อให้1ส่วน1เนี่ยกลายเป็นตัวส่วนเท่ากันนะคะหรือตัวล่างเท่ากัน เวลาคูณเศษส่วนค่ะบนคูณบนล่างคูณล่าง2 1เป็น2 2 1เป็น2บวกกับเศษ5ส่วน2ส่วนเท่ากันแล้วค่ะ ทีนี้ตัวนี้เราทำไปพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ บวกเจอลบนะคะ การบวกลบจำนวนเต็มบวกเจอลบใช่ไหมคะ กลายเป็นอะไรคะบวกเจอลบ บวกเจอลบกลายเป็นลบค่ะ โอเคเนาะ ทีนี้เป็นไงต่อนะคะ บวกกันได้เลยค่ะเศษส่วนเมื่อส่วนเท่ากันแล้วตัวบนบวกกัน2บวก5ส่วน2ลบด้วย2นะคะ2บวก5เป็นเท่าไหร่คะเป็น7ส่วน2ลบกับ2นะคะ โอเคข้อนี้ครูตั้งโจทย์สดๆนะคะอาจ ครูอยากให้เห็นครูอยากให้มีการผสมผสานเนาะ เลยมีเศษส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องแต่การบวกลบคูณหารเศษส่วนเราก็เรียนมาแล้วตั้งแต่ป.6 เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการมาประยุกต์เข้าใช้ในการพิจารณาการบวกลบคูณหารไปเลยเนาะนะคะขอเศษส่วนเข้ามาประยุกต์ใช้ด้วยเพราะเราเรียนมาแล้ว ทีนี้ตอบเท่าไหร่นะคะเศษ7ส่วน2ลบ2เหมือนเดิมค่ะทำให้ส่วนมันเท่ากันจะเป็นความรู้ป.6 แล้วเนาะ นี่มันคือ2ส่วน1เราต้องการทำตัวนี้ให้เป็น2ก็ต้องคูณ2ส่วน2นะคะแล้วทำตัวนี้ก่อนค่ะ7ส่วน2ก็เอาลงมาตั้งลบ บนคูณบนค่ะได้4ล่างคูณล่างได้2เท่ากันแล้วค่ะ แล้วก็จับ ตัวบนลบกันนะคะรวบส่วนเป็นตัวเดียว เนี่ยค่ะได้แล้วค่ะ7ลบ4ได้เท่าไหร่คะ ได้3ข้อนี้ตอบเศษ3ส่วน2ค่ะครูขออนุญาตเนาะเอาเศษส่วนเข้า มาผสมในโจทย์ด้วยนะคะเป็นการยกตัวอย่างนะแต่การพิจารณาเครื่องหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นคูณหารนะคะก็พิจารณาเหมือนที่เราการบวกลบคูณหารจำนวนเต็มแม้กระทั่งการบวกลบนะคะก็พิจารณาเหมือนการบวกลบจำนวนเต็มนั่นเองแค่เป็นเศษส่วนมาดำเนินการกันซึ่งเราเองก็เรียนมาแล้วในป.6 ใช่ไหมคะ อีกสักข้อไหมคะ อีกสักข้อไหมนะคะอ่ะลองอีกสักข้อเนาะ ลองอีกสักข้อ เป็นข้อที่ 3เอาอะไรดีคะข้อที่3เป็น นะคะนี่ ลบนะคะ2 5 4นะคะบวก7โอเคไหม นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของลบ254บวก7นะคะ หารด้วย ลบ2นี่ข้อนี้โอเคเราลองมาดูกัน นะคะ หารด้วยลบ2นะคะ อันไหนที่เราต้องกระทำก่อนกระทำก่อนนะคะถอดออกมาทีละตัวทีละตัวทีละเครื่องหมายแล้วค่อยหาคำตอบ วิธีทำค่ะ ในค่าสัมบูรณ์มีตัวเลขที่กระทำกันอยู่ นะคะ มีตัวเลขที่บวกกันอยู่แล้วก็กระทำกันแล้วเราค่อยถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาโอเคไหมคะเราอย่าเพิ่งไปถอดเลย เราไม่ใช่ว่าจะไปถอดเอาลบ254ถอดมาเป็น254 7ถอดมาเป็น7ไม่ใช่นะคะ มันกำลังจะบวกกันอยู่คือลบ254บวก7อยู่เราต้องดำเนินการก่อนถึงจะมาถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาเป็นบวกโอเคเนาะ เพราะฉะนั้นลบ254บวก7เครื่องหมายระหว่างตัวเลขเป็นเครื่องหมายเดียวค่ะเป็นการบวกลบจำนวนเต็มนักเรียนพิจารณาเลยว่าตอนนี้นักเรียนมีเงินอยู่254บาท นักเรียนมีเงินไปใช้หนี้7บาทหักล้างกันไปคือเอามาหักหนี้แต่หนี้นักเรียนยังเหลืออยู่เพราะฉะนั้น วิธีการนักเรียนทำยังไงคะถ้าจะมาหาคำตอบอาจจะต้องไปทดนักเรียนทดเลยค่ะเอา254ค่ะเครื่องหมายไม่ต้องไปสนใจ แต่เราพิจารณาตามความหมาย เราติดหนี้อยู่เท่านี้เอาเงินไปใช้แสดงว่ามันหักล้างกันหนี้มันต้องลดลง มันหักล้างเอามาทำอะไรกันคะเอามาลบ แต่คำตอบเราค่ะ เวลาไปตอบเราต้องไปพิจารณาตามโจทย์ มันยังติดลบอยู่ค่ะอยู่ในค่าสัมบูรณ์เนี้ย แล้วเรามาดูว่ามันลบกันได้เท่าไหร่ นะคะ ก็ลบกันปกตินะคะ ได้ 7 ได้ 4 ได้ 2 4 7 ค่ะ เพราะฉะนั้นในค่าสัมบูรณ์คือได้ 2 4 7 นะคะ นี่ เป็นค่าสัมบูรณ์ของลบ247เป็นแบบเนี้ยเป็นตัวเดียว นักเรียนถึงจะถอดค่าสัมบูรณ์ออกได้แล้วตัวเลขในนั้นมาเป็นบวก ถ้ามันมีอะไรที่ต้องดำเนินการไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหารนักเรียนต้องทำให้สำเร็จก่อนนะคะ ทีนี้ค่ะมาหารด้วย ลบ2ก็เขียนก่อนค่ะหารด้วยลบ2หลังจากนั้น เรามาถอดค่าสัมบูรณ์กัน เราบอกแล้วว่าตัวเลขใดก็ตามไปอยู่ในค่าสัมบูรณ์ออกมาจะเป็นบวกเสมอ เนาะเพราะมันเป็นระยะทางไม่มีสิทธิ์ติดลบระยะทางระหว่างตัวนั้นกับศูนย์เราเดินทางออกจากศูนย์ค่ะเดินทางไปทาง จำนวนเต็มบวกนะคะ247หน่วย นะ ก็คือระยะทาง247ค่ะเพราะนั้นได้เป็น247ค่ะหลังจากที่เราถอดออกมา หารด้วยอะไรคะ หารด้วยลบ2ทีนี้มาพิจารณาค่ะในเรื่องของการหารจำนวนเต็ม เราจะดูที่เครื่องหมายหน้าตัวเลขค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าเหมือนกันคำตอบเป็นบวกหารกันปกติถ้าต่างกันคำตอบติดลบหารกันปกติ247ไม่เขียนเครื่องหมายด้านหน้าแสดงว่าเป็นบวกลบ2บวกกับลบต่างกันคำตอบต้องติดลบ เวลาจะทดนักเรียนอาจจะไม่สามารถเป็นยังไงคะหารด้วย ตาเปล่าแล้วเข้าใจอาจจะต้องไปตั้งหาร ใช่ไหมคะ อาจจะต้องไปตั้งหารเพราะฉะนั้น นะคะนักเรียนจะได้ว่า247เนี่ยมันหาร2เนี่ย7มันเป็นเลขคี่มันหารด้วย2มันไม่ลงตัวอยู่แล้ว ถ้านักเรียนหารมันอาจจะต้องตอบเป็นทศนิยม หรือเป็นจำนวนคละก็ว่าไปเนาะเพราะฉะนั้น ขอให้นักเรียนเข้าใจ concept อันนี้ครูตั้งโจทย์แบบสดๆมันอาจจะไม่ลงตัวนะคะ มันอาจจะไม่ลงตัวนะคะแต่ว่าถ้านักเรียนได้ concept ไม่ว่าตัวเลขไหนมาเป็นทศนิยมเป็นเศษส่วนเราเรียนมาหมดแล้วนะคะแค่มาใช้ concept การบวกลบคูณหารนะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะแค่นั้นเองดังนั้นค่ะคำตอบจะติดลบครูอนุญาตให้นักเรียนข้อนี้เนาะ ไม่ต้องไปหารกันก็ได้หรือถ้านักเรียนอยากหารต่อหารได้นะคะมันไม่ลงตัวมันจะเป็นทศนิยมนะคะก็หารด้วย2เลยค่ะ นะคะขออนุญาตตอบไว้แค่นี้แล้วกันเนาะเพราะอะไรคะเพราะมันไม่ลงตัวแต่ ประเด็นสำคัญของเราคืออยากให้เข้าใจ concept ของการเอาความรู้เรื่องการบวกลบคูณหารนะคะ concept เหล่านี้นะคะไปใช้งานรวมไปถึงเรื่องของค่าสัมบูรณ์นะคะ